อยู่บ่ อยู่ครับผม อยู่ โอ้ยพี่น้องมันบ่ติง มันบ่ติงครับ เดี๋ยวมาเห็นแต่นอนโคโลอยู่ ที่ของแท้เหรอพี่น้อง สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดเหยื่อฮวก คลิปที่แล้วก็คือ น้ำท่วม มาลุยน้าป่าครับวันนี้ ปลาควาตัวงามเลยหมายนี่ ที่เขามาใส่เบ็ดโฟม มาลุ้นกัน มาลุยกัน เหยื่อฮวกโลละ300ครับ จะได้ ไปคุ้มค่า ซื้อเหยื่ออีกวะ คลิปที่แล้ว ปลาน้อยหลาย เด่นเหยื่อมัด ใครอยู่ในปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ ยามมื้อเช้า โอ้ พอดีเลยพี่น้อง มุมนี้เป็นตะถือเลย คอเพิ่น หนีจากทางเก่า มาหม่องใหม่ หวังว่าสิหมาน ไม้แบบนี้เป็นตะปลา เป็นตะปลามาท่อมันเป็นปากท่อ ท่อน้ำไหล น้ำเต็มชั่วโมงแล้วพี่น้อง เต็มกันแท้เหรอ เกือบล้นเหรอ ต้องเฮ็ด นั่นจักหน่อย เฮ็ดออกจักหน่อยครับทุกท่านฮวก ไปติด หญ้าครับ อากาศสดใสครับมื้อนี้ บ่มีฝนพี่น้อง ฮวกก็เป็นขามาแล้วล่ะ หายากเด้ฮวก ไปตรงไปนี่พี่น้อง ตามกันเมืองครับผม มานี่สิคือบ่ อ่ะหลังสุดท้ายใส่บ่เหมือนดอกพี่น้อง มาหา12หลัง เหลือ7หลัง ประมาณ45หลังครับเขาใส่ มันสุดแล้ว เหลือบ่อยากใส่ไปต่อครับ เป็นน้าคนอื่นเหรอ ใส่แต่น้าป่า โอ้แดดฮ้อนมื้อนี้ ปลาคอตัวงามอยู่ไม้นี่ มึงมันได้กินไหบ่ มาลุ้นกันครับ แรงหมดแล้วพี่น้อง ไปครับผม เจอกันค่ำๆ ถ้าบ่มีหลังใดถือเด้ ถือกับพี่น้อง จักปลาอย่างครับนี่แหละ โอ้ยหลุด มันดิ้นบักแห้งมาหันนี่ ผมก็ว่ามันถือ มันหลุดไปว่าหัน นึกว่าปลาถือมา เบ็ดโน้มลงไปบักคักเลย บ่ถือ โอ้ยหลังนี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับผม เบิ่งนั่น อยู่บ่เอานี่ เบิ่งครับนี่ อยู่บ่ อยู่ครับผม อยู่ ปลาเข็งอุ้ยปลาคอใหญ่ ไอ้สวย เข่าท่าแล้ว เบิ่งครับผม เข่าท่าแล้วครับมื้อนี้ หลังเมื่อกี้หลุด โอ้ยใส่นี่นะ สวยได้ใส่นี่ เอาถุงมาเพื่อเลยเลย สวยเลยพี่น้อง จะใช้เพิ่มอีกอยู่ หมูที่เหลือ ใช้ใบไม้ครับ เหลือใส่ต่อไปนี่อีกจักหน่อยกัน เห็นเหลืออยู่ สวัสดีสวัสดีตอนค่ำๆ พี่น้อง ได้เวลา มาลุ้นกันแล้วครับผม ไอ้ยะ หลังนี้วางแรงปลาถือกเด้ มันหลุดไป ยามคืนมาจังไดบ่ถือก ไฟคือบ่แจ้งเนาะ เหยื่อบ่เหมือดพี่น้อง นี่เหยื่อเหมือด ไปเดี๋ยวคือหลังไหนผมถ่ายเมืองครับ แล้วพี่น้อง แล้วอุ้ยหลังนี้ที่จมเลย หลังนี้ถือครับผมตรงน้ำอยู่ นี่ครับ อ้วนครับ ปลาคอมา ปลาไหลเล่นเบ็ดผมแล้ว เปลี่ยนไฟใหม่เลยครับ ไฟบ่ค่อยแจ้งปานใด กลับไปใส่อันเก่า นี่ ปลาไหลเล่นเรา เอาเก่ามาใส่หรอก นี่บ่แจ้ง ออกไม่ย่างดีเลยครับนี่ ออกไม่แต่ว่าบ่แจ้ง สรุปได้ตัวเดียวนะพี่น้องครับ เนี่ยบ่ค่อยเหมือนปานใด นี่ครับผม แต้มเดียวยามคืน เดี๋ยวรุ่นมื้อเช้าต่อ ปลาบ่หลายหรอกครับ นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องปลามันบ่หลาย ไป เข้าบ้านมื้อเช้ามากู้
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆฟ้ามืดพี่น้องฝนตก ขี้ฟ้าไหลอย่างเร็ว ตกลิ้นปล่อยๆครับตอนนี้ ตกตั้งเมื่อคืนนี่แหละบ่แห้งครับมื้อนี้ เหยื่อบ่เหมือด พี่น้อง เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ เวลาเก่าเขาเนี่ย ตี 5:30 มืดมื้อนี้ ไอ้ยะเหยื่อบ่เหมือดเลยพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งยามมื้อเช้า ฮ่าฮ่า เหยื่อบ่เหมือด คือเก่าอยู่ เอ๊ะ ปลาบ่มีคือใดครับ บนลิ้น ไอ้เหี้ย ปลาบ่กินพี่น้อง ไปเดี๋ยวทีได้ไทยเมืองครับผม เอาเก็บก่อน นี่ไปโอ้ยปลาคอหน่อย เนี่ยมันหน่อยแท้ เตรียมแรก เตรียมแรกปลาค่อน้อย ใหญ่ไปใส่หนอ เย่ยังพวกเหมือดอยู่ ทางนี้ห้อยดึงครับ ห้อยดึงดึง อยู่บ่ โอ้บ่อยู่ เสียงดิ้น เสียงดิ้นครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวสวย โอ้ยเป็นตะลุดเลย นี่ครับผม ตัวสวย รุ่นนี้แหละปลาปีนี้ ถ่ายอยู่ตัวที่สอง พอได้กิน เบ็ดลังหนึ่งบ่เห็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปก็บ่เห็นเบ็ด เบ็ดผมบ่เห็น ถอนแดงเลย อู้พี่ครับ จมน้ำอยู่พี่ปลาไหล โอ้ ปลาไหลเล่น ปลาไหลดึงลงหู <coughs> บ่ถืกดอก เอาบ่อยู่หรอกครับ เบ็ดอันนี้ เบ็ดคัน ดึงลงหูเลย เหมือนเบ็ดถอน ปากท่อกับบ่ถืก หมดจังหลายๆ จ้ะ
อุ้ย โดน โดนครับผม ปลาค่อใหญ่ โอ้โห พี่น้อง มันบ่ติง มันบ่ติงครับ เดี๋ยวมาเห็นแต่นอนโคโลอยู่ ถืกของแท้แล้วพี่น้อง ให้มันใกล้ๆ เห็นบ่ครับ อยู่สีดวงไฟ นี่ บักใหญ่เลย สวยครับผม ไซส์นี้สวย เฮ้ย ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ อู้ อ้วนดีแท้พี่น้อง ไซส์นี่อ้วนดี ปลาอ้วนดี อาหารมันหลาย เก็บ ดิ้นแล้วเมื่อคืนนี่หรอวะ มันเมื่อย มันบ่ดิ้นเลย ไป ต่อ บ่ถืก เบ็ด 52 หลัง ปลาสามตัว
บ่เที่ยวไม่เมืองดอกพี่น้อง โอ้ทานอยู่ด้วยล่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม เจียวหัวเขาก็ได้เหลือใส่อีกมือหนึง เดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดกบแล้ว เบ็ดกบกับเห็ดไหม เดี๋ยวมือแรงยักเบ็ดกบ มืออื่นใส่พอดีครับผม ฮะนี่ละผลงานเขา ปลาไม่ค่อยหลายหรอกพี่น้อง เหยื่อหวกปานใดกะถือไม่ค่อยดี มือแรงเขาสิไปใส่ นู่นตรงบน ลองมึง พอได้อยู่ได้กินครับผม บ่หลายดอกเอาซ้ำนี้ละ <laughs> เดี๋ยวแม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามเลยให้กำลังใจครับผม <coughs> ขอไปครับ ไป